พาทุกคนมาทานหอยทอดผัดไทยร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับทุกคน ของจังหวัดนครปฐมเป็นร้านบ้านๆเลยครับอยู่ริมถนนอย่างนี้เลยเขา ทำในบ้านเลยครับบรรยากาศที่เรามากินเนี่ยทุกคนดูบรรยากาศนะเหมือนเราอยู่ในสวนนะครับเหมือนไปบ้านเพื่อนไปอะไร feel ประมาณนั้นเลยครับนั่งริมน้ำเย็นสบายต้นไม้ร่มเย็นมากวันนี้ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ5เมนูเด็ดของร้านนี้กันนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันร้านนี้ชื่อว่าโอ่งของพ่อหอยทอดผัดไทยบ้านสวนครับ สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT Journey นะครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมารู้จักกับ ร้าน ผัดไทยหอยทอดอร่อยอร่อยอีกหนึ่งร้านเป็นร้านแบบบ้านๆเลยครับทุกคนบรรยากาศดีมาก ให้ความรู้สึกเหมือนมาเรามาบ้านเพื่อนอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศร้านนะเป็นแบบนั่งชิลๆครับมีริมน้ำมีบ่อน้ำ ร้านเป็นแบบเป็นไม้ๆธรรมดาเลยแต่รสชาติเด็ดแน่นอนครับสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับไม่ยากครับทุกคนเส้นทางก็เข้ามาในทางหลวงชนบทนิดหน่อยจากถนนเม่นหลักเส้นดอนตูมตากล้องนะเข้ามานิดเดียวครับก็จะเจอทางหลวงชนบท ซ้ายขวานี่คือต้นไม้สวยงามเลยทุกคนเดี๋ยวทุกคนกด GPS ตามมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงGPS ไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนี้นะทุกคนก็ตามมาได้เลยครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านโอ่งของพ่อครับทุกคนอยู่แถว บางหญ้าแพรกครับมันเป็นเหมือนกับเส้นคาบเกี่ยวระหว่างดอนตูมกับกำแพงแสนครับทุกคนจริงๆมาทางเส้นดอนตูมง่ายเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าที่นี่มี feel ที่น่านั่งขนาดไหนฮะป่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันแล้วเดี๋ยวไปดูด้วยว่า มีอะไรที่น่ากินบ้างป่ะ นี่เลยครับทุกคน หน้าร้านเขาก็จะมีโอ่งตั้งไว้2ใบนะครับผัดไทยใบหนึ่งหอยทอดใบหนึ่ง และทุกคนเข้ามาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับร่มรื่นนั่งสบายมากครับ นั่งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่นะครับ เราก็จะมีเสียงนกร้อง มีแบบนั่งมองเนี่ยตรงนี้เขาจะมีเหมือนเป็นสระน้ำด้วยครับทุกคนเวลาลมพัดมาทีรู้สึกเลยครับว่าเย็นสบายมากที่นั่งด้านในก็กว้างขวางปลอดโปร่งครับ มีโอกาสต้องมาลองสักครั้งนะครับทุกคนบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะ เดี๋ยวเราเริ่มทยอยสั่งเมนูดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะสั่งให้ทุกคนดูสัก 4-5 อย่างเนาะที่นี่สตาร์ทที่ธรรมดา 50 บาทเลยครับทุกคน เราพิเศษเขาเนี่ยเมนูแพงสุดในร้านคืออส่วนพิเศษครับ 90 บาท ฉะนั้นราคาที่ร้านนี้ก็จะอยู่ระหว่าง 50-90 โหเมนูคือน่ากินมากเลยทุกคนมีเยอะแยะมากเลยเดี๋ยวจะสั่งทั้งหอยทอดแล้วก็ผัดไทยมาให้ทุกคน ได้เห็นหน้าตาเนาะแล้วทุกคนดูบรรยากาศที่ผมนั่งตอนนี้เดี๋ยวข้างหลังเป็นคลองเลยเห็นไหม เนี่ยบรรยากาศดูข้างหลังผมนะ feel ดีมากเลย มุมทางนี้ก็น่านั่งครับ โอ้โหเย็นสบายมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราสั่งอาหารดีกว่าหิวแล้วเนี่ยคนตอนนี้เราก็มาดูที่หน้าเตาที่พี่เขากำลังทำเลยครับตอนนี้ น่าทานมากแล้วก็กลิ่นหอมมากแป๊บเดียวเองครับใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูว่า อร่อยรสชาติเป็นยังไงบ้างแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันดีกว่าทุกคนไป ก็มาแล้วครับทุกคนสั่งมาให้ทุกคนดู5เมนูด้วยกันนะครับที่นี่ ก็ที่นี่เขาจะเด่นเรื่องผัดไทยกับหอยทอดครับทุกคนก็เดี๋ยว อันนี้คือเมนูผัดไทยเลยครับทุกคนนี่โหกุ้งสดตัวใหญ่ๆน่ากินมากเลยเนี่ย แล้วอันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นทะเลทอดหอยนางรมครับทุกคนอันนี้ดูจานใหญ่มากอันนี้คือจานพิเศษของร้านนี้เลยนะครับจานนี้อยู่ที่90 บาทเยอะมากครับทุกคน หอยนางรมเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เราเริ่มด้วยอะไรเดี๋ยวเราเริ่มด้วยผัดไทยเลยแล้วกันฮะ นี่ครับทุกคนผัดไทย น่ากินนะ เดี๋ยวเรามาชิมเส้นเขาก่อนดีกว่า ผมไม่ปรุงนะครับจะได้รู้แบบรสชาติเดิมๆของเขาเลย
กลัวแม่เอากลัวใจแม่เอาที่ที่มา
เขามีรสชาติอยู่ในเส้นอยู่แล้วครับทุกคน หนุบหนุบร้อนๆเส้นเหนียวหนุบมากครับทุกคน
แต่ว่าด้วยความที่พี่เป็นคนไม่
แล้วจะมีเกี๊ยวมาด้วยฮะ นี่ เดี๋ยวมาลองกุ้งดีกว่า กุ้งตัวใหญ่มากนะครับ
ที่บ้านไอ้ชื่อพี่
เนื้อกุ้งหวานอร่อยมาก
ไม่แบ่ง ไม่มีชื่อแต่ให้อยู่ได้
อร่อยมากครับผัดไทย
ไม่ได้เพราะมีชื่อแต่มันขายที่แบบขายให้หนูก็ตาย
เป็นอีกหนึ่งร้านผัดไทยนะครับที่อยากแนะนำเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง อะไรต่อดีล่ะ
ไม่ได้เอาคนเดียวหนูให้ฟัง
หอยทอดบ้างดีกว่าเนาะ อันนี้หอยทอดธรรมดานะครับทุกคนนี่เป็นแบบธรรมดาเนาะเป็นหอยแมงภู่ธรรมดา เขาก็จะมี นี่น้ำจิ้มหอยทอด เดี๋ยวเรากินแบบยังไม่จิ้มก่อนอยากลองอะ ว่าแป้งเขาเป็นยังไง นี่ แป้งกรอบครับ แล้วก็นุ่ม เรื่องวัตถุดิบเขาคือสดครับ พวกหอยอะไรเงี้ยสดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาจิ้มน้ำจิ้มเขาดูนะ เขาจะใส่ขวดไว้งี้เลยไม่มีห่วงน้ำจิ้มครับร้านนี้ น้ำจิ้มรสชาติไม่ได้เผ็ดมากนะครับ น้ำจิ้มจะออกกลางๆแล้วก็หวานนิดๆความสดของวัตถุดิบคือดีงามมากทุกคนต่อไปจะเป็น หอยทอดเหมือนกันแต่อันนี้เมื่อกี้จะเป็นหอยแมงภู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเป็นหอยนางรมนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะมาทานหอยทอดหอยนางรมกัน น่ากินมากเลยทุกคน มาลองตัวหอยนางรมก่อนเลยดีกว่าครับยังไม่จิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยนะ โซนดอนตูมเท่าที่ผมถ่ายมานะผมรู้สึกเลยว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบค่อนข้างดีเลยนะทุกคน พวกอาหารพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรเนี้ยค่อนข้างสดเลยครับ ตัวแป้ง มันก็คือตัวเดียวกับที่ทานหอยทอดธรรมดาไปเนาะ รสชาติเดียวกันครับ ก็คือแตกต่างที่ ตัวหอยมีหอยนางรมกับหอยแมงภู่เนี่ย โอ้หอยนางรมสดอ่ะอร่อย คราวนี้จะกินหอยนางรมกับผักแล้วก็ ตัวแป้งเขาด้วย นี่เลยคำใหญ่ๆ
ถ้ามันจะนั่งทำของเราคนเดียวทั้งวันก็ทำไปเลยถ้าใครแซงคิวเราก็ต้องเข้าไปถามว่าทำไมแซงคิวเรา ไม่งั้นช่องทางมันมีเรื่องนี้มันกลัว
หอยนางรมนี่คือนุ่มละลายในปากเลย ดีมาก เดี๋ยวนะจานนี้ 70 บาททุกคนแล้วทุกคนดูหอยนางรมคือเยอะมากอ่ะ เนี่ย70 บาท แล้วดูบรรยากาศล้อมรอบที่ผมนั่งดิ โคตรดีอ่ะ feel ดีมากผมเป็นคนที่ชอบร้านอะไรแบบนี้มากเลยนะ คราวนี้เรามาลองนี่จานนี้คือพิเศษของที่นี่เลย ทะเลทอดหอยนางรมนะครับชื่อเมนูนี้เนี่ยดูน่ากินนะมีทั้งกุ้งมีทั้งหอยนางรม
เฮ้ยไอ้นั่นแม่งเป็นนี้เขาก็ต้อเท่าไหร่เนี่ยพี่เขาเอาไว้เลือดเท่าไหร่เลือดแปลงนั้น
อร่อยมาก เขามีอะไรด้วยอ๋อมีปูอัดด้วยครับทุกคน
เลือดอะไรที่
นี่มีปูอัดซ่อนอยู่ข้างใน
ที่มันกี่ไรเขาถึง
ในนี้ก็จะมี
ได้เยอะที่ต้องใกล้ว่าทำไม
มีปลาหมึกด้วย
ได้เยอะ
ยิ่งคุยยิ่งเจอครับเนี่ยมีปลาหมึกนะ ก็คือมีหอยนางรมมีกุ้งมีปลาหมึก มีปูอัด โอ้ยคุ้มนะทุกคนเมนูนี้90 บาทคือได้กิน กุ้งกินปลาหมึก
แม่งเป็นนี้เท่าไหร่
หอยนางรมโหคุ้มมาก เมนูนี้นี่คือ เด็ดอะ
เออ
ดีงามเดี๋ยวเรามาชิมอส่วนจานนี้กัน จานสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวมาชิมอส่วนครับ มาครับทุกคนถึงเมนูอส่วนแล้วครับ อส่วนนี่ก็จะเป็นแป้งที่นิ่มๆกว่าหอยทอดนะทุกคน ลองเนื้อแป้งเขาดูก่อนเลย
คือ4-5 คนทำก็ไม่ได้
นุ่ม หนึบ
ถ้าลูกยากเลย
มาลองใส่น้ำจิ้มดู
เออทำนะ
มาคำใหญ่ๆเลยหนึ่งคำ นี่
ดูข้อมือตะบน
แป้งนุ่ม หอยนางรมสด ทุกอย่างคือจบเลยอ่ะ อ๋อที่นี่เขาก็จะมีพวกเมนูน้ำด้วยนะครับทุกคนมีหลายอย่างเหมือนกันนะมีน้ำแดงมีชานมมีอะไรเงี้ยเมนูชงเงี้ย หลายอย่างเลยครับมีชาเขียว น้ำแดงโซดาอะไรพวกเนี้ย มาที่นี่นะก็อย่างที่เห็นเนี่ยได้ทั้งผัดไทยหอยทอดได้ทั้งเครื่องดื่ม อร่อยมากอะทุกคน ก็โอเคผมก็ลองให้ทุกคนดูแล้วประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัว กินอาหารที่อยู่ตรงหน้านี่ก่อนเหมือนเดิมครับไม่หมดห่อกลับบ้านน่าจะได้ผัดไทย1จานหอยทอด1จานโอเคฮะเดี๋ยวขอตัวกินก่อน
นางรมให้ค่ะแล้วเดี๋ยวก็มีพอส่วน
เป็นไงครับทุกคนสำหรับร้านผัดไทย ร้านโอ่งของพ่อร้านนี้ที่พาทุกคนมาดูเชื่อว่าหลายๆคนที่เห็นบรรยากาศของร้านนี้นะครับก็คือน่าจะถูกใจครับเป็นบรรยากาศเหมือนบ้านสวนเหมือนเรามาบ้านญาติแล้วก็เขาทำอาหารให้เรากิน แล้วก็อาหารที่นี่คืออร่อยนะครับทุกคนอร่อยแล้วราคาไม่แพงอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยราคาเริ่มต้นที่50 บาทแล้วก็เมนูแพงสุดของเขาเนี่ย90 บาทครับ พกมา100 เดียวนี่คืออิ่มแน่นอนครับเนี่ยผมก็ห่อกลับบ้านไปด้วยเนี่ย 3-4 กล่องทั้งผัดไทยทั้งหอยทอดแล้วมีเครื่องดื่มด้วยนะครับมีทั้งผัดไทยหอยทอดแล้วก็มีเครื่องดื่มเป็นซุ้มเล็กๆแต่เครื่องดื่มอร่อยครับ ผมชอบที่สุดสำหรับร้านนี้คือบรรยากาศเนี่ยติดใจบรรยากาศร้านนี้มากเชื่อว่าเดี๋ยวได้มากินอีกแน่นอนครับ ก็ยังไงถ้าใครผ่านมาโซนนี้นะครับวิ่งเส้น ตะก๊อกดอนตูมนะครับก็มาตรงนี้ได้นะแต่เจ้าของร้านเขาบอกมันอยู่ในเขตกำแพงแสนผมว่ามันน่าจะเป็นแค่รอยต่อครับเพราะผมมาจากบ้านผมวิ่งเส้นดอนตูมแล้วก็เลี้ยวมาจากถนนใหญ่นิดเดียวเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับทุกคนยังไงฝากร้านโอ่งของพ่อร้านนี้ไว้ด้วยแล้วก็ฝากช่อง LT journey ไว้ด้วยฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง LT journey ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ไม่แต่หนูว่ามันไม่ได้พักผ่อนไง